อีสานโพลประกาศรางวัลแห่งปี ครึ่งปีแรก คนอีสานชื่นชอบชัชชาติ ยืนหนึ่งนักการเมือง อีสานโพลประกาศรางวัลแห่งปี ครึ่งปีแรก คนอีสานชื่นชอบนายชัชชาติ ยืนหนึ่งนักการเมือง ณเดชน์เบลล่า ครองใจคว้ารางวัลพระเอกนางเอก เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ แปด สิงหาคมวันนี้ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุทิน เวียนวิวัฒน์ หัวหน้าโครงการสำรวจอีสานโพล ศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสาน คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น หรือ มข.เปิดเผยผลสำรวจเรื่องเก็บคะแนนครึ่งปีแรก รางวัลแห่งปีของคนอีสาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งอีสานโพลสำรวจความคิดเห็นของคนอีสานเกี่ยวกับบุคคล องค์กร และผลงานที่มีความโดดเด่นที่สุดแห่งปี ในสาขาต่างๆ สิบสอง รางวัล โดยทำการสำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกลุ่มตัวอย่างอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า ราย ในเขตพื้นที่ภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัด รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุทิน กล่าวว่า การสำรวจนี้จะให้ชาวอีสานเสนอชื่อ บุคคล หรือองค์กร หรือผลงานที่สมควรได้รับรางวัลแห่งปีในสาขาต่างๆ สิบสอง รางวัล แบบปลายเปิด ไม่มีตัวเลือกให้ และจะมีการเก็บข้อมูลอีกครั้ง ช่วงปลายปีเพื่อสรุปคะแนนภาพรวมทั้งปี ซึ่งจากการประมวลผลพบว่า คะแนนสูงสุด สาม อันดับแรก แต่ละรางวัลประกอบไปด้วย รางวัลนักการเมืองแห่งปี ครึ่งปีแรก อันดับที่หนึ่งคือ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพ ด้วยคะแนนร้อยละ ยี่สิบจุดสอง รองลงมาคือ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย ด้วยคะแนนร้อยละ สิบหกจุดสอง และนายพิธา ริมเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ด้วยคะแนนร้อยละ สิบสองจุดหก รางวัลนักเคลื่อนไหวเพื่อสังคมแห่งปี อันดับที่หนึ่งคือ คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ด้วยคะแนนร้อยละ เจ็ดจุดสี่ รองลงมาคือ พิมรี่พาย ร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง และเพนกวิน พริชชีวารักษ์ ร้อยละ สี่จุดแปด รางวัลสถานีโทรทัศน์แห่งปี ครึ่งปีแรก อันดับที่หนึ่งคือ ช่อง สาม เอช ดี ด้วยคะแนนร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้า รองลงมาคือ ช่อง เจ็ด เอช ดี ร้อยละ สิบเจ็ดจุดหก และช่องวัน สามสิบเอ็ด ร้อยละ สิบสาม จุดหนึ่ง ส่วนรางวัลพระเอกแห่งปีอันดับที่หนึ่งเป็นของณเดชน์คูกิมิยะ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสาม รองลงมาคือโป๊ปธนวัฒน์ ร้อยละ แปดจุดสี่ รางวัลนางเอกแห่งปีครึ่งปีแรกอันดับที่หนึ่งเป็นของเบลล่ารานีด้วยคะแนนร้อยละ สิบห้าจุดเก้า รองลงมาคือญาญ่าอุรัสยาด้วยคะแนนร้อยละ แปดจุดเก้า และใบเฟิร์นพิมชนกร้อยละ เก้าจุดสาม รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุทินยังกล่าวอีกว่ารางวัลนักร้องชายแห่งปีอันดับที่หนึ่งคือมนแคนแก่นคูณร้อยละ แปดจุดศูนย์ รองลงมาคือเบิ้ลปทุมราชร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่ง และก้องห้วยไร่ร้อยละ หกจุดห้า นักร้องหญิงแห่งปีอันดับที่หนึ่งลำไยไหทองคำร้อยละ เจ็ดจุดห้า รองลงมาคือต่ายอรไทยร้อยละ หกจุดศูนย์ และมิลลิดานุภาร้อยละ ห้าจุดเจ็ด รางวัลผู้ประกาศข่าวพิธีกรชายแห่งปีอันดับที่หนึ่งคือ นายสรยุทธสุทัศน์จินดาด้วยคะแนนร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปด รองลงมาคือ นายกำชัยกำเนิดพลอยร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ด และนายอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงร้อยละ หกจุดเก้า สุดท้ายคือรางวัลผู้ประกาศข่าวพิธีกรหญิงแห่งปีครึ่งปีแรกอันดับที่หนึ่งคือ นางสาวพิยทัศน์จันพุทธด้วยคะแนนร้อยละ สิบแปดจุดแปด รองลงมาคือนางสาวเปรมสุดาสันติวัฒนาด้วยคะแนนร้อยละ แปดจุดหก และนางสาวจิตดีศรีดีด้วยคะแนนร้อยละ หกจุดหก